สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในแมปตำนานแมปหนึ่งของ Roblox กันนะ แมปนี้ก็มีชื่อว่า Be A Parkour Ninja นะฮะ เป็นแมปที่ดังมากๆเมื่อสมัยก่อนนะ ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ว่าเป็นแมปที่ดังอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็แมปนี้นะฮะสร้างมาเมื่อปี 2014 นะฮะ คือโคตรเก่าแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในแมปความทรงจำของหลายๆคนนะ เพราะคนที่เล่น Roblox ยุคแรกๆเนี่ยก็จะผ่านแมปนี้มาก่อนนะหลายๆคนเลย เพราะว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างนิยมมากในสมัยนั้น วันนี้นะฮะเราก็จะมารำลึกความหลังกันนะฮะแล้วก็ลองกลับมาเล่นแมปนี้อีกรอบในปี 2023 ดูนะ ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าคิดถึงพอสมควรนะ ผมเล่นแมปนี้ตั้งแต่สมัยผมแบบยังอยู่ร้านเกมอยู่เลยนะ สมัยที่แบบผมเล่นแต่ร้านเกมอะเพราะว่ามือถือผมมันกากตอนนั้นนะ ผมเล่นแบบนี้แบบแทบจะทั้งวันนะก็ถือว่าเป็นแมปที่สนุกมากๆนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาลองเล่นกันแต่ว่าลองเล่นในมือถือกันนะ ซึ่งฝีมือการเล่นแบบนี้ของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะกากนะฮะ ก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ก็แบบนี้นะฮะ basic เลยเราก็ต้องทำการฆ่าคนอื่นให้ได้มากที่สุด เพื่อทำการเก็บแต้มนะฮะ แล้วก็แต้มเนี่ยมาปลดล็อกดาบได้ ซึ่งหลักๆเนี่ยดาบในเกมนี้จะมีอยู่ 2 ประเภทนะฮะ ก็คือเป็นดาบใหญ่กับดาบเล็กนั่นเองนะฮะ ก็คือคาตานะกับ Heavy Sword ก็ Heavy Sword นะฮะ มันจะตีช้าแต่ว่าตีแรงมาก คือนัดเดียวแทบจะตายไปเลยนะฮะ แล้วก็คาตานะเนี่ยต้องฟันหลายๆรอบหน่อยแต่ว่าเร็วมาก ก็ผมจะเลือกคาตานะแล้วกันนะ เป็นความคลาสสิกนะครับ เพราะคาตานะเนี่ยเป็นอาวุธอย่างแรกที่มาในเกมนี้นะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้นะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแมปในตำนานมากๆครับโอเค เริ่มมาเลยสำหรับวันนี้นะ กด play ไป โอเค ชักดาบมาแล้วก็ไปเลยเอาจะโหลดแมปใหม่ซะละ <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เริ่มฆ่าคนกันเลยนะ โอเคสวัสดีเจ๊ โอ้หนีก่อนหนีก่อน มันมีคนมาแจม smoke ยอดเยี่ยมเรียบร้อย แล้วก็ไปต่อกันเลยนะฮะ ไปฆ่าคนอย่างเมามันนะครับผมชอบการปา smoke แล้วก็ฟันซ้ำมากเลยในแมปนี้นะ คือผมไม่ค่อยถนัดการใช้มีดนะ เพราะว่ามันเล็งยากในมือถืออะโอ้สวัสดีเจ๊ คนละคนกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าปา smoke ไปก่อน blind ตาบอด ตาบอด ตาบอดเรียบร้อย เสร็จ แล้วก็ไปต่อ หวัสดีเจ๊ยืนงงอะไร โอ้โห smoke มาเต็มๆเลย เกือบแล้ว เกือบตาย ไปต่อเลยนะ smoke หน่อยไหมแล้วก็ ปามีดจังเลยคนนี้ นี่แน่ อีกนิดเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียว โอ้ยปาแม่นมาก น่าจะเล่นใน PC เนี่ย นี่แน่ฟันอยู่นั่นแหละ เออ smoke เนี่ยไม่เจ๊ โอ้ยโอ้ยโอ้ย smoke โดน smoke เจ๊แกปา smoke แต่ว่าเจ๊แกไม่เข้ามา เจ๊แกเหมือนจะ ใช้แต่มีดอ่ะ โอ้สวัสดีเพื่อน นายฟันอะไรของนายอ่ะ smoke หน่อยไหม <laughs> เรียบร้อย สวัสดีเจ๊ ทำไมเจ๊มันเยอะจังเนี่ย มีกี่เจ๊เนี่ยเซิร์ฟนี้ ปา smoke โอเคไม่โดน อ้าว <laughs> ไม่ได้มองข้างหน้าเจ๊แกตกไปแล้วได้ kill ด้วยเขากำลังนัวตรงนู้นมากเลยนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแจมแล้วกันนะโอเค smoke แล้วก็แจมตรงนี้แล้วก็หนีหนีหนีโอ้โหเลือด หวัดดีเจ๊ <laughs> เจ๊เห็นผม เจ๊แกเห็นผมว่ะ โอ้ยมองไม่เห็นนะฮะจังหวะนี้ต่างคนต่างมองไม่เห็นฟันมั่วแล้ว โอ้เจ๊แกจะปามีดหลบก่อน โอเค dash ไป smoke ไม่โดนก็ damage นี่เรียบร้อยเจ๊แตกแล้วก็ต่อไปคนสีฟ้าผมว่าผมไม่รอดหรอกเพราะว่าเลือดผมมีแค่เนี้ย แต่ว่าผมน่าจะตายเพราะเขียวก็ dash ไม่ดูเลยลืมไป สวัสดีเจ๊ทำไมมันมีผู้หญิงเล่นเยอะจังเนี่ยแบบนี้ โอเคไม่โดนเหรอมัน ping ปาอยู่นั่นแหละคุณไหน <laughs> เจอ smoke เห็นไหม นี่แน่เรียบร้อยไปหนีรอเขาฟันกันเสร็จนะแล้วเราก็จะเข้าร่วมความขัดแย้งโอ้ไม่ เข้าร่วมความขัดแย้งโอ้ย แบบนี้ฮะไร้สาระมากก็เป้าหมายอย่างเดียวของเราก็คือการฆ่าคนนั่นเองนะเมื่อกี้เจเกมไม่ดูเลยว่าผมมี barrier อยู่ฟันอยู่นั่นแหละโอ้ย blue มา นี่แหละ blue โดน smoke หนีไปแล้วไปต่อกันดีกว่านะฮะไปที่ความขัดแย้งตรงกลาง map นะฮะกำลังตีกันนัวมากเลยเราจะต้องปา smoke โอ้ยปาว่าวอีกแล้วมั่วมากเลยเนี่ยตอนตรงนี้ผมไม่รู้จะไปหาใครดีไปนี้แล้วกันโอเคได้ kill ฟรีมาไป last shot ใครไม่รู้ <laughs> หลบแบบแนบเนียนเอาเปลี่ยน map ก็เป็น map แนวฟันมั่วๆนะฮะไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ <laughs> เน้นแบบคลายเครียดหรือเปล่าหรือว่าจะเครียดกว่าเดิมผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดเจอ toxic ก็น่าจะเครียดกว่าเดิมนะแต่ถ้าเกิดฟันแบบเล่นๆแบบนี้กับคนที่ไม่ได้พูดอะไรนะฮะมันก็ดูสบายๆแหละแบบนี้นะเป็นแบบ เล่นคลายเครียดเฉยๆโอ้ดาบใหญ่ดาบใหญ่แรงมากเลยดาบใหญ่แล้วทำไมมันเล่นกันแต่ดาบใหญ่วะเนี่ยดาบใหญ่3คนหมายความว่าไงฮัลโหลแล้วคนนี้เขาไล่ฟันอะไรกันเนี่ยผมเขาร่วมความขัดแย้งเขาร่วมความขัดแย้งปา smoke ใส่หน้าใครไม่รู้ โอเคแล้วก็ฟันไปฟันไปเรียบร้อย นี่แน่นี่แน่ โอ้ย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 เขียวมาเขียวเข้าร่วมความขัดแย้ง มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย smoke smoke หนีดีกว่า <laughs> ฆ่าใครตายไม่รู้คิดซ่า <laughs> ไปอยู่ในพุ่มไม้ทำไมไม่รู้มีใครแถวนี้เนี่ย โอเค smoke โดนเอา <laughs> ตกไปแล้วโดน smoke ไปทีเดียวเออเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ เกือบโดนดาบใหญ่แล้วเมื่อกี้ดาบใหญ่มันแบบมันกวนตีนมาก <laughs> มันพุ่งฟันแบบโคตรมั่วเลยโอเคผมฆ่าใครตายไม่รู้ไปดีกว่า สวัสดีเพื่อนเพื่อนยืนอะไรแถวเนี้ยยืนฮิวเหรอ <laughs> ไปเกิดใหม่เลย นี่แน่มัวแต่ฟันอยู่นั่นแหละแล้วก็คนนี้ โอ้ย โอ้ตายไปแล้วดาบใหญ่เก็บ โอ้ยอันนี้ก็ดาบใหญ่จังเลย เล่นเป็นแต่ดาบใหญ่เหรอเจ๊ ตามยากว่ะเจคนนี้เพราะว่าดาบมันใหญ่นะฮะถ้าเกิดผมเข้าไปเนี่ยอาจจะตายได้คาตานะอาจจะฟันไม่ทัน แล้วคนนี้วิ่งอะไรเนี่ย เบคอนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ นี่นะ เชื่องช้าก็ตายไปนี่เป็นแมปแบบว่าความเร็วเป็นของปีศาจนะฮะ เบคอนหวัดดี เรียบร้อย โอ้ new record อีกแล้วฆ่ามั่วๆได้ new record อีกรอบหนึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า new record เนี่ยมันวัดจากอะไรนะแต่ว่าโอเคขอบคุณแล้วกัน <laughs> อะไรไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้จะเอาผมใช่ไหมเนี่ย ตามจังเลยอยู่นู่นข้างบนเอาแล้วตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเศษร่วง <laughs> ไม่ใช่อยู่นี่ เรียบร้อย ผม last shot <laughs> last shot เหลือง แล้วก็ค้อนอ่ะเนี่ย เรียบร้อย โอ้เจ๊จะฟาดมาต้องหลบเจ๊หน่อย เพราะเจ๊แรงมากรุนแรง นี่นะเจ๊ <laughs> ป่าโคตรยากเลย มันจะตายไหมเนี่ยวันนี้มัวแต่ฟันอยู่นั่นแหละมัวแต่ฟันแต่ว่าแดชไปแดชมา โอ้หลบหลบหลบเกือบ แล้วเบคอนตรงนั้นมันเดินแบบไม่มีใครฆ่านะ <laughs> ทุกคนแบบมัวแต่โฟกัสกับการฆ่ากันเองแล้วใครมันปาดาวกระจายเมื่อกี้วะน่ะผมเห็นอยู่ เหมือนเขาจะโดนไล่ลงมาแล้วมั้งไม่เห็นปาแล้ว สวัสดีเบคอน นี่นะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ โอ้ยแรงมาก โอ้จะเปลี่ยนด่านอีกแล้วเปลี่ยนด่านเร็วเนี่ยแบบนี้หรือว่าผมเพลินกับเกมเกิน โอ้หลบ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  โอ้เกือบ <laughs> เกือบตายผมเมื่อกี้เจ๊เขาจะชาร์จดาบแต่ว่าผมหลบทันก่อนไม่ใช่หลบทันมันเปลี่ยนแบบก่อนโอเคไปต่อกัน แล้วคนที่เขายืนอะไรบนนี้วะน่ะ โอ้เบคอนโคตรแหลกเลย ไหวไหมไหวไหมเบคอน นายดูแบบสู้ชีวิตมากคนเดิมอีกแล้วแล้วคนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมมันเงียบจัง เนี่ยทำไมจู่ๆแบบมันก็เงียบเนี่ยทำไมมันเหลือกันแค่นี้ มันไม่มีใครจริงๆเนี่ยมันเหลือกันแค่2คนแถวๆเนี้ย เอาใครตายวะน่ะเอาเขียวหวัดดี นั่นมันร่างแยกใช่ไหมเนี่ยมันวิ่งแบบนั้นน่ะโอเคไม่ใช่ร่างจริงนึกว่าร่างแยกวิ่งค้าง สวัสดีเขียวเขียวมานี่หน่อยขอฆ่าหน่อยเขียวจะหนีไปไหนเนี่ยเขียวนี่แหละ smoke แบบ 3,000 เมตรโอ้ไม่โดนถ้าเกิดโดนจะ peak มากฮะนี่แหละเรียบร้อย dash มาฟัน มันไม่เหลือคนจริงๆนะเนี่ยมันเหลือกันแค่นี้ <laughs> เหลือแค่ประมาณ5คนนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเป็นไม้ด้วยกันนะสำหรับแมป BR Parkour Ninja นะฮะผมจะบอกว่านินจาปากัวตลอดเลยผมลืมชื่อนะก็เป็นแบบจะลองการฆ่าฟันกันนะฮะแล้วก็เก็บแรงแล้วก็เอาไปซื้อดาบใหม่นะฮะซึ่งมันเป็นแค่ skin เฉยๆแหละแล้วก็มาฟันอีกรอบแล้วก็เล่นวนไปวนมาแบบนี้นะฮะเป็นแบบว่าฟันกันเฉยๆเป็นเกมที่สนุกดีแล้วก็หวัดดีเจ๊เจ๊ปลาอะไรอ่ะโอ้ย Final Battle เจ๊ ผมจะปิดคลิปแล้วขอฆ่าหน่อยเจ๊มาสู้กันมาสู้กันดิ อย่าหนีดิ อย่าหนีเจ๊เจ๊ เจ๊หนี เอาเป็นว่าไปไว้ด้วยกันนะฮะเจ๊แกไม่รู้ไปไหนแล้วไม่น่าจะฆ่าเจ๊แกได้นะน่าจะตามมาทั้งเกมไปแหละโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนถ้าเกิดใครคิดถึงแมปนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันได้ฮะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะเป็นแมปในตำนานแมปหนึ่งที่สนุกเลยแหละโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆละบ๊ายบาย